สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หัวข้อนี้คือเปิดคำทำนายจากไพ่นะคะ หัวข้อนี้เราเดี๋ยวมาให้ไพ่นะคะทำนายดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ภายใน 6 เดือนนับจากวันที่คุณเข้ามาฟังคลิปเลยนะคะ มาดูกันนะจะทำนายในทางที่ดีหรือไม่ดีจะไปในแนวไหนเนี่ยนะคะ ก็ ให้ดูเป็นแนวทางไปเนาะมาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ บุญส่งถึงใบแรกสวยงามนะคะ ใบที่2เป็นเจริญก้าวหน้านะ แล้วก็ของอาถรรพ์ สิ่งบริสุทธิ์ แล้วก็ โอเคนะ ในเรื่องของการกำเนิดใช่ไหมการกำเนิด ดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนาะ มันเหมือนกับว่าบุญกุศลนะคะกำลังส่งผลถึงคุณกำลังสะท้อนย้อนกลับถึงคุณคำว่าสะท้อนย้อนกลับมันคือบุญที่คุณเคยส่งให้คนอื่นนั่นเอง หรือเรียกว่าบุญจากการแผ่เมตตา นะคะ บุญจากการอุทิศบุญให้กับคนอื่น ในโลกวิญญาณก็ดีอะไรแบบนี้ นะคะ บุญตรงนี้ กำลังจะสะท้อนย้อนกลับส่งผลให้กับคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้าขึ้นนะคะ มีชีวิตที่มันสูงส่งขึ้นในเรื่องของการเงินการงานเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบเร็วเนาะอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แต่ให้รู้เลยว่ามันจะไปได้เรื่อยๆแล้วดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้คุณจะเห็นชัดเอง มันจะเป็นลักษณะนั้น นะคะ มันมีด้วยเรื่องของ บางคนเนี่ยคุณแผ่ไปในโลกวิญญาณเนาะเขาเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเป็นเทพเทวาเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มาช่วยคุณด้วยอีกทางหนึ่งนะแล้วผลบุญด้วยอีกทางหนึ่งคุณจะหลุดพ้นจากการติดอยู่ <coughs> บางคนสูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วก็จมอยู่อย่างนั้นนะคะ ถอนออกไม่ได้ หรือเรียกว่ามัน move on ไม่ได้อะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ บางคนเจอเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือเรื่องการสูญเสียนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ นานาแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วมัน move on ออกจาก จุดนั้นไม่ได้ ให้พยายามเร่งสร้างความดีนะคะ ให้พยายามเร่งสร้างความดีนะ เดี๋ยวสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ จะส่งผลก่อกำเนิดอะไรใหม่ๆ ให้กับคุณ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แหละ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะได้หลุดออกภาวะหรือวังวนอะไรที่มันติดอยู่ที่มันแบบต้องใช้แต่ในเรื่องของการรอคอย ความกดดัน ความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า ความเบื่อหน่าย แบบนี้นะคะ มันจะหลุดออกแล้วมันจะก่อกำเนิดอะไรใหม่ๆ ที่ดีๆ ให้หมั่นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีนะ ไพ่ใบนี้คือ การที่คุณต้องทำเพิ่มนะคะในเรื่องของบุญกุศลนะบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือทำบุญมากๆนะคะในขณะที่เราตั้งครรภ์หรือเราวางแผนว่าเราจะตั้งครรภ์เนี่ยนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ภรรยาเนาะ <coughs> คุณจะได้ลูกดีมาเกิดอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะให้ทำบุญมากๆนะคะประพฤติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมในขณะที่คุณกำลังตั้งครรภ์อยู่แบบนี้ นะคุณจะได้ลูกที่ประเสริฐลูกที่มาจากภูมิสว่างอ่ะภูมิสว่างภูมิสูงมาเกิดเลยนะแล้วพอเขามาเนี่ย เขาก็จะนำความสว่างนะมาสู่ชีวิตของคุณด้วย เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เนาะมาดูกันต่อแต่ถ้าสมมติกรณีคนที่ไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีสามีไม่ได้มีภรรยานะ แม่หมอจะบอกว่า ให้คุณมีเกณฑ์ที่จะกำเนิดธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะการงานใหม่ๆหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรบางอย่างแบบนี้แล้วมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะ แต่เราต้องสร้างกุศลเพิ่มนะคะคือเรียกว่าเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเองนะไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยสีทองทั้งนั้นเลยเนาะ ก็คือสวยงามนะเดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ชีวิต ผู้อยู่เบื้องหลัง รวดเร็ว โอ้ ทำมาค้าขึ้นแล้วก็ ปวดศีรษะ นะอันนี้นะแม่หมอจะพูดอีกแง่มุมหนึ่งนะคนที่ตั้งครรภ์ต้องทำบุญจริงๆนะ ต้องทำบุญมากๆต้องอยู่ในศีลเลยแหละนะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมมากๆเลยแหละมันจะมีสองอย่างที่แม่หมอเห็น ดวงวิญญาณจากภพสว่างภพดีมาเกิดนะแต่ถ้าคุณอยู่ในลักษณะที่ผิดศีลผิดธรรม คุณจะได้ลูกมาจากที่ภพภูมิต่ำมาเกิดหรือเรียกว่าอบายภูมิสี่มันจะมีสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแบบนี้ซึ่งพอมาเกิดแล้วจะมีแต่เรื่องทำให้คุณปวดหัวมีแต่เรื่องทำให้คุณเดือดร้อน มาเพื่อสร้างความทุกข์อ่ะคุณเคยเห็นไหมล่ะลูกที่สร้างแต่ความเสียหายล้างผลาญให้กับพ่อแม่ นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะได้ลูกเวรลูกกรรมนะ นะเราอยากได้ลูกที่มาเสริมดวงมาทำให้ชีวิตของคุณสว่างมากขึ้นคุณก็ต้อง เร่งสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณจะได้เรียนรู้ชีวิตเนาะการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้นะคะหรืออาจจะได้เรียนรู้มากขึ้นเอามีเกณฑ์ที่ การทำบุญให้กับคนที่เสียไปแล้วเหรอ บางคนมีเกณฑ์สูญเสียนะ บางคนมีเกณฑ์สูญเสียแล้วคุณก็ต้องได้อุทิศบุญกุศลให้กับเขาแบบนี้เป็นต้น มีเกณฑ์นะที่คนที่สูญเสียจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือใครก็ตามมาเกิดกับคุณแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยนะ แต่ต้องดูด้วยว่าบุญกุศลมันยังไงนะคะอันนี้เราต้องดูตรงนี้ด้วย เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นแต่อีกมุมหนึ่งมันคือการที่คุณอาจจะได้เรียนรู้ชีวิตก็ได้นะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็เสื่อมลงในที่สุดเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คนที่ทำงานเบื้องหลังหรือว่าคนที่ทำงานเราไม่มีใครเห็นหัวไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ไม่มีใครอะไรทั้งๆที่ผลงานมันเป็นของคุณความสำเร็จมันเป็นของคุณแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมีคนเห็นนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเห็นหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ทำงานเบื้องหลัง ก็จะก้าวหน้าขึ้นด้วยนะจะก้าวหน้าในงานเบื้องหลังนี่แหละ นะ จะเติบโตอะไรแบบนี้นะจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆการเงินมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะมันมีเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะการเงิน การทองเนี่ยจะได้นั่งบนกองเงินกองทองเลยนะคะ ร่ำรวยเรียกว่าการเงินดีเดี๋ยวมันจะกวักโชคกวักลาภกวักเงินมาเรื่อยๆแต่ต้องเร่งทำบุญอันนี้ไพ่เตือนขึ้นมาจริงๆนะเนี่ยถ้าอยากได้ดีอยากได้ลูกดีอยากได้ เกิดธุรกิจเกิดงานใหม่อะไรที่ดีๆรวยๆแบบนี้นะ ต้องเร่งแล้วนะชาวราศีกันลัคนากันเนาะไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะอีกอย่างการขับรถอย่าขับรถเร็ว ระวังอุบัติเหตุนะคะ ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์การขับรถการสูญเสียอวัยวะถ้าไม่ได้ถึงชีวิตมีไพ่ชีวิตด้วยเห็นไหมถ้าไม่ได้ถึงชีวิต นะมันจะมีมุมนึงเลยนะถ้าไม่ถึงชีวิตก็จะสูญเสียอวัยวะ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนอย่าขับรถเร็วเป็นอันขาดแล้วมันมีไพ่ชีวิตขึ้นมาด้วยนะติดกับไพ่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลขึ้นมาด้วยจะเกิดกับเราก็ได้จะเกิดกับคนรอบข้างก็ได้หมายถึงการสูญเสียชีวิตนะเนาะแต่ในเรื่องของการขับรถเร็วที่จะสูญเสียเนี่ย นะคะอันเนี้ยตัวเราเองต้องระวัง มันเป็นลักษณะนั้น มาดูกันต่อนะคะ พระพิฆเนศ เพ่งพินิจ โอ้ดีงามนะคะไพ่ บวชนะคะ แล้วก็เลือกทางที่ดีแล้วก็แก้อาถรรพ์เยี่ยมมากๆนะคะบางคนมีเกณฑ์จะได้บวชจริงๆหรือไพ่อาจจะบอกให้คุณบวชก็ได้มันแก้อาถรรพ์หรือมันแก้อะไรบางอย่างที่มันจะก่อเหตุที่เกิดในสิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือนี่เลย เลือกทางที่ดีนะคะเลือกเส้นทางที่ดีให้กับตัวเอง นะก็คือในเรื่องของ ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานั่นแหละ ศีลเนี่ยคือการที่เราไม่เบียดเบียนใคร เราไม่เบียดเบียนชีวิตใครเราไม่เบียดเบียนข้าวของของใครหรือเราไม่เบียดเบียนคนรักของใครนี่แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเราก็ไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วย แบบนี้นะคะเนี่ยสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยอันนี้คือไพ่บวชเห็นไหมกำลังปลงผมเนาะ อันนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็บวชแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะเจริญพระกรรมฐานแบบนี้นะ แล้วคุณจะเห็นทางออกหรือว่าไพ่อยากจะบอกคือทางออกของคุณมันคือจุดนี้ด้วยก็ได้แล้วคุณจะโชคดีมากๆในสิ่งที่คุณเลือกเดินในทางนี้นะจะบอกให้ชาวกันจะโชคดีแบบสุดๆชัยชนะความสำเร็จทุกอย่างจะมาเต็ม นะ แต่คำว่าบวชตรงนี้อาจจะไม่ได้แบบไปบวชอะไรตลอดชีวิตเนาะคนเราบางทีมันก็ยังมีหน้าที่ความรับผิดชอบใช่ไหมคะแต่บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องนี้ได้นะนุ่งขาวห่มขาวแค่ไปประพฤติปฏิบัติธรรม7วัน10วัน15วันอันนี้แล้วแต่โอกาสของแต่ละคนเลยตรงนี้ช่วยได้นะคะจะทำให้ชีวิตของคุณมันพลิกเลยแหละเป็นแสงสว่างสดใสเลยแหละจะบอกให้นะคะเราไม่เหนื่อยไม่หนักจะทำอะไรก็สำเร็จง่ายขึ้นจะหยิบจะจับอะไรมันก็ลื่นไหลมันไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยาก มันไม่ต้องแบบวุ่นวายอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นนะคะ มีองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาเนาะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นด้วยนะคะมาดูกันต่อนะ อ๋ออีกอย่างคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังหรือคนที่ทำงานแล้วไม่เคยมีใคร เห็นหัวคุณนะเดี๋ยวจะมีคนเห็นนะคะเดี๋ยวจะมีคนเห็นจะมีคนดูอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะได้สิ่งดีๆจากอันนี้นะ มาดูต่อนะคะ หลุดพ้น พลังสถิตนะไพ่ใบนี้นะก็บอกให้ทำสิ่งดีเช่นกันถ่ายทอดวิชา ประสาน แล้วก็ว่างเปล่าโอเคนะมันจะหมดไปนะเนี่ยนะคะ มันจะหมดไปนะไอ้วิบากกรรมที่มันกำลังจะส่งผลเนี่ยชาวกันนะคะ ทำสิ่งดีๆเข้าไว้แล้วคุณก็จะหลุดพ้นด้วยนะคุณจะหลุดพ้นจากมัจจุราช มัจจุราชคือความตายนะหลุดพ้นจากอำนาจมืดหลุดพ้นจากเวรกรรมสิ่งชั่วร้าย ด้วยบุญเท่านั้นเหมือนการต่ออายุให้ตัวเองอ่ะการไปบวชการไปปฏิบัติธรรมนี่เหมือนการต่ออายุให้กับตัวเองนะการต่อบุญต่อบารมีให้กับตัวเองด้วยนะคะให้เนี่ยให้ทำให้สร้างบุญกุศลให้มากขึ้น นะใครไปบวชเดี๋ยวจะได้ของดีจะเจอครูบาอาจารย์ดีจะได้รับการถ่ายทอด วิชาเคล็ดลับการประพฤติปฏิบัติธรรมจากครูบาอาจารย์นะคะแล้วคุณจะไปได้เร็วนะคุณจะไปได้เร็วมันแบบว่าคุณไม่ต้องมาเริ่มต้นคลำทางเองคุณไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะแต่เหมือนกับว่าครูบาอาจารย์จะต่อยอดให้กับคุณเลยเดี๋ยวคุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่เก่งมากๆนะ แล้วถ่ายทอดให้กับคุณ หรือแม้แต่กระทั่งใครจะไปร่ำไปเรียนอะไรก็จะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเช่นกัน จะสอบติดได้ง่ายๆ ครูบาอาจารย์จะติวให้จะบอกเคล็ดลับแนะนำวิธีหรืออะไรแบบนี้จะเจออย่างนั้น แล้วจะได้เจอ การประสิทธิ์ประสาทเขาเรียกอะไรนะประสิทธิ์ประสาทหรือความเป็นสิริมงคลจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เหล่านั้นจากปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาดูกันต่อนะคะ เหนือความคาดหมาย ดีถูกใจ เดินหน้าต่อ โอ้โหพรสวรรค์แล้วก็นี่เลยดวงจันทร์นะคะ เดี๋ยวจะ move on ได้แล้วนะคะเหมือนที่แม่หมอบอกแล้วก่อนหน้านี้มัน move on ไม่ได้บางคนติดอยู่มันจะหลุดแล้วนะคะเดี๋ยวคุณจะได้เดินเส้นทางที่คุณพออกพอใจทุกอย่างมันจะดีแบบติดปีกเลยมันจะเหนือความคาดหมายของคุณ นะมันจะเหนือความคาดหมายของคุณแต่อย่าลืมนะสิ่งที่แม่หมอบอกคือคุณต้องเร่งสร้างบารมีก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เห็นนะกรรมไม่ดีอ่ะมันจะเร่งให้ผลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันสลับกลับกันอะแต่แต่ละคนจะเกิดผลไม่เหมือนกันนะเพราะบางคนเขาทำความดีมามากเขาก็จะไม่ค่อยเจอ วิบากกรรมอะไรก็บางคนโดนเล็กๆน้อยๆหรือไม่โดนเลยก็ได้แต่บางคนที่ทำดีมั่งไม่ดีมั่งผิดศีลบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย อันเนี้ยต้องทำเพิ่มเยอะๆเลยนะคะบอกให้ นะถ้าเราอยากได้ดีอยากมีชีวิตที่สว่างไสวเนี่ยเราต้องเพิ่ม ความสว่างให้กับดวงเราเอง นะ ชีวิตถ้าทำได้แล้วตรงนี้นะชีวิตจะเหมือนติดปีกเลยนะคะบอกเลยสำเร็จได้โดยง่ายง่ายแบบง่ายมากๆแล้วอะไรก็ตามก็จะเป็นที่พออกพอใจของคุณไปซะทุกอย่าง อะไรที่เคยติดอยู่คุณก็จะทิ้งละทิ้งสิ่งนั้นแล้วคุณจะเดินหน้าต่อโดยที่คุณไม่แยแสเลยคุณจะไปหาความสำเร็จเอาข้างหน้า แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ใช้พรสวรรค์ในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะสร้างความมีชื่อเสียงสร้างความโด่งดังสร้างตัวตนสร้างเสน่ห์บางคนไปสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ นะ แล้วก็จะดังด้วยนะคะแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกก็จะดูดึงดูดนะ จะดึงดูดผู้คนให้สนอกสนใจมากๆบางคนดังแบบ ทั่วประเทศบางคนดังทั่วโลกอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนนะคะแต่มันจะมีความเด่นดังเกิดขึ้น จะมีคนช่วยด้วยนะแม่หมอบอกเลยนะคะ จะมีคนช่วยในความสำเร็จของคุณตรงนี้ด้วย มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร เปิดคำทำนายจากไพ่นะคะไพ่จะทำนายดวงชาวราศีกันลัคนากันยังไงภายใน6เดือนเนาะนับจากวันที่ฟังคลิปนะคะ 6ถ้วย Justice 9เหรียญโอ้โห Queen of Wands แล้วก็เป็น จักรพรรดินีขึ้นมาเลยนะเนี่ยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะแม่หมอจะบอกให้นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานทุกอย่างดีหมดโดดเด่นเอาไพ่ใบนี้หมายถึงการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ การตั้งครรภ์ได้ด้วยนะทำสิ่งดีๆไว้นะคะเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่เก่งมาเกิดไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะแต่โดดเด่นจะเป็นผู้หญิง ถ้าใครตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้นะหรือว่า <coughs> อีก2 เดือนกำลังจะตั้งครรภ์ <coughs> ก็ได้ นะคะ ดวงจะเป็นผู้หญิงสูงมาก <coughs> นะสูงมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็ไปทำเอา เขามาเนี่ยนะจะสร้างเงินสร้างทอง รูปร่างสวยงามหน้าตาสวยงามนะคะมีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดด้วยนะอันเรื่องลูกก็ประมาณนี้แหละนะว่าจะได้ลูกที่ดีมาเกิดกันละกันนะเราต้องทำดีก็จะได้ดีแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ตัวคุณเหมือนกันตัวคุณก็มีเกณฑ์ชนะเลิศ นะ ชนะเลิศไม่ว่าคุณจะใครจะมาแข่งขันอะไรกับคุณก็แพ้นะ เพราะว่าตัวคุณเองจะคล่องมากเลยนะคะเดี๋ยวคุณจะมีความคล่องแคล่วว่องไวมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการงานนะการเข้าสังคมคือเรียกว่า โดดเด่น รวยและสวยมากรวยและหล่อมากอย่างนี้ก็ได้มันเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วก็เก่งมากด้วยนะคะ เป็นลักษณะนั้นนะทุกอย่างนะมันได้รับตามวิบากตามกฎแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะคะความรักนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักต่างวัยบางคนก็เป็นรักต่างวัยนะแต่ความรักก็จะเข้ามาด้วยเหตุด้วยผล นะความรักที่จะเข้ามาก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกันในอนาคตแบบนี้เข้ามาเพื่อจริงจังจริงใจชัดเจน นะแต่ ส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่อายุ ต่างกันหน่อย5 ปีขึ้นไป แบบนี้นะคะเป็นความรักที่อบอุ่น หรืออาจจะเป็นความรักเก่าได้ไหมมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้างนะคะแต่การเข้ามาจะต้องชัดเจนให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเข้ามาแล้วเป็นชัดเจนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักชัดเจนในความรู้สึก เปิดเผยตรงไปตรงมาจริงจังจริงใจอันนี้ดีอันนี้ใช่เลยนะคะเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเนาะ ถึงแม้จะคนใหม่ก็ตามนะ จะเจออย่างนี้นะคะเอามาดูต่อนะแต่คุณเองอาจจะเลือกโสดก็ได้นะ จะบอกให้ว่าคุณอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเลือกนะเข้ามาความรักเนี่ย คุณเลือกโสดได้เลยถ้าคุณโสดแม่หมอก็จะบอกว่าคุณก็โสดแบบหล่อๆสวยๆอ่ะ แบบนั้นแล้วก็การงานก็รุ่งเรืองมากๆชีวิตก็รุ่งเรืองมากๆด้วยนะคะมาดูกันต่อนะ โอ้ High Priestess 2ถ้วย นะ มีมาบอกอีกแล้ว5เหรียญ บางคนเป็นคนเก่านะในเรื่องของความรักนะคะเป็นคนเก่าที่อาจจะเคยแบบมันไม่โปร่งใสอะในเรื่องของความรักแบบนี้ นะคะก็ดูเอาแล้วกันนะแม่หมอบอกไปแล้วว่ารักที่จะเป็นรักที่สามารถแต่งงานได้เนี่ยจะต้องแบบเปิดเผยจริงจังจริงใจ นะคะแล้วก็ซื่อตรง ตรงไปตรงมาพูดจาจะต้องแบบตรงไปตรงมามันจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมันจะไม่มีบิดเบือนอะของคุณต้องเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดลูกเล่นเยอะนู่นนี่นั่นเยอะอันนี้ตัดออกไปเลยจากชีวิต ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณจะชอบมากน้อยแค่ไหนคุณต้องทำใจตัดออกไปจากชีวิต นะคะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่ถามว่าจะเจอไหมความรักที่มันเป็นรักซ้อน ความรักที่มันคบไม่มีสถานะ คบไม่เปิดเผยนะคบกันแต่ไม่รู้ฐานะอะไรนี่เลิกคบไปเลย นะคะเพราะว่ามันไม่สามารถ แต่งงานได้ในอนาคตนะคะมันไม่สามารถยั่งยืนได้ มันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นความรักนะถ้าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เคยผิดหวังนะสลัดความทุกข์นั้นทิ้งไป แม่หมอจะบอกว่าความมั่นคงทั้งชีวิตการเงินการงานและความรักดีๆมันยังมีรออยู่นะมันยังมีรออยู่มันยังมีเข้ามาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครผิดหวังเจ็บปวดเรื่องรักที่แบบโดนทิ้งโดนเทเขาไปมีคนอื่น ก็ดีแล้วปล่อยให้เขาไป นะเพราะเขาไม่คู่ควรกับคุณนั่นเองนะมาดูกันต่อนะคะอีก5ใบสุดท้าย แต่ไพ่ก็สลับกลับกันได้นะ ไพ่สลับกลับกันได้นะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ให้ความชัดเจนหรือคุณเป็นฝ่ายที่มีนอกมีในอะไรแบบนี้นะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะ ผิดหวังเจ็บปวดเกี่ยวกับในเรื่องของความรักในที่สุด นะจะเป็นแบบนั้น อ่ะมาดูกันต่อ5ดาบ2ดาบ แฮงแมน8ถ้วยแล้วก็ไพ่พระว้าว โอ้โหบางคนมีเกณฑ์บวชสูงมากเลยนะคะ พูดเลย คือผิดหวังมาเยอะ เจ็บปวดมาเยอะ นะคะเครียดขั้นสุดหรือบางคนหาทางออกชีวิตไม่ได้แล้วมันไม่ไหวละหรือมันโหแบบหลายอย่างมากๆเลยเนี่ย คือแบบมันจะรับไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือ หันหลังเลยนะพอมันถึงจุดหนึ่งเวลาหนึ่งหันหลังให้กับทุกอย่างแล้วไปเลยไปบวชเลยนะเนี่ย เนี่ยบางคนเป็นแบบนั้นนะคะแต่มันอีกมุมหนึ่งถ้าใครตอนนี้เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาคุณจะรับภาระเยอะหน่อยนะ คุณจะรับภาระเยอะหน่อย เพราะจะมีแต่คนมีปัญหาที่หนักหน่วงของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมาย คุณต้องรับตรงนี้เยอะหน่อย ถ้าคุณเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาหรือเป็นครูบาอาจารย์อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวคุณจะต้องรับภาระตรงนั้น คุณต้องรับปัญหาของแต่ละคนที่มันเยอะมากๆอ่ะ เป็นแบบนี้เลย มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะละทิ้งทุกอย่างด้วยนะ ตัวคุณเองอ่ะ นะ ถึงเวลาที่จะละทิ้ง <coughs> อะไรที่มัน ปิดกั้นกดดัน เอาชนะคะคานกัน นะคะ อีโก้ใส่กันไม่ยอมกัน ภาวะของความหยุดนิ่ง การตกงาน โอ้โห หลายอย่างมากเลยนะคะถ้าจะพูดก็ไม่หมดนะ ตกงานความเครียด เป็นสุขภาพ เป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้หรืออะไรก็ตาม คุณจะหันหลังให้กับทุกอย่างเลย แล้วก็แบบไปบวชเลย คือเรียกว่าไปสงบจิตสงบใจเลยอะหากำลังหาที่พึ่งอะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปตรงนี้ไง ตั้งแต่สำรับแรกที่แม่หมอเปิดละ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ถามว่าไปแล้วดีไหมแม่หมอบอกไปแล้วว่าดีแบบสุดๆ แล้วดีมากๆ จะเจอทั้งครูบาอาจารย์ดีแล้วจะโชคดีสำเร็จ คือจะทำอะไรก็สำเร็จอ่ะ เนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาก็จะได้ ถ้าไม่ได้ไปถึงขั้นไปบวชไปอะไรก็จะเจอ ครูบาอาจารย์คอยชี้แนะนะ จะเจอครูบาอาจารย์คอยชี้แนะแนะนำให้ทางออกกับคุณ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้ในที่สุดนะคะ นะชาวกันย์ปัญหาจะถูกแก้ไขได้ในที่สุดนะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ